สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา cover เพลงเจ็บและชินไปเองของ อี ที ซี นะครับ โดยกะลาครับผม
และมันจะไม่มีใครทำฉันให้ดีอย่างเดิม เมื่อความปวดร้าวข้างนั้นก็ยังวนเวียน อยู่ทุกๆวันที่มี และเมื่อเวลาไม่เคยจะช่วยอะไร ให้ฉันลืมเธอสักที ก็ต้องทำใจว่าจากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอง คนเราไม่เห็นต้องมีเหตุผลว่าเรารักกัน เพราะอะไร ดอกไม้ที่แย้มที่บ้านไม่มีใครถามว่าทำไม แต่เมื่อคนเราต้องลาต้องราดอกไม้รู้ว่าเราเป็นเพราะอะไรมีคำถามมากมาย ที่ยังค้างในใจ โอเคครับ